สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักฮักแพงทุกท่านครับนะ มื้อนี้สิมาชี้แจงต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนะเพราะว่ามีคอมเมนต์หลายคนก็บ่เข้าใจนะครับนะ นะครับนะ จุดประสงค์ผมเว้าเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยนี่ บ่แม่นบ่ให้หนุ่มไทยไปคบสาวลาวเด้ ให้ไปคบให้ไปแต่งได้นะครับนะ ผมบ่ได้ห้ามนะครับในคลิปนะเนื้อหาบ่บ่มีการห้ามนะครับนะ แต่เตือนให้เบิ่งกันดีๆบ่ให้ไผหลอกไผนะครับนะ บ่ให้สาวลาวหลอกหนุ่มไทยบ่ให้หนุ่มไทยหลอกสาวลาว มันมีจุดประสงค์แค่นี้นะครับนะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามข้ามไปได้นะครับสูงวัยทั้งหลายที่เข้าใจผิดว่าผมไปห้ามบ่แม่นครับ ไปเลยครับ แต่ว่าต้องศึกษาเขานะ เพราะว่าค่าดองสาวลาว เอาเอาเริ่มแรกเลย เจ้าขอเฟซ ขอไลน์จากแอดเป็นว่า เขาก็สิขอค่าธรรมเนียมในการขอในการให้เฟซให้ไลน์บ่ สามร้อยห้าร้อยหรือพันกันแล้วแต่น้ำใจ ต้องให้เขานะเนี่ยเพราะว่าเขาไปเปิด ตัวนางเอกออกมา ในเมื่อจะเปิดตัวนางเอกจะคุยกับนางเอกผ่านแอดแล้ว เจ้าก็ต้องซื้อบางเคสแต่ซื้อโทรศัพท์ให้เจ้าสาวผ่านแอดนะ ก็สิให้ค่าธรรมเนียมแอดไปธรรมดาค่าซื้อโทรศัพท์ค่าไปส่งโทรศัพท์ ผมเห็นหลายเคสแล้ว บ่ว่าสาวไล่เว้ากับแม่นความจริง ต้องได้ซื้อโทรศัพท์นะครับนะ ซื้อโทรศัพท์แล้วคุยกันเข้าใจแล้ว เราต้องศึกษาค่าดองประเพณีแถวเซโนแถวสะหวันนะเขตนะ อย่างต่ำสี่สิบห้าสิบล้านครับกีบ บ่แม่นบาท บาทก็ประมาณแปดเก้าหมื่นหรือแสนน่ะ ทองคำอีกหนึ่งบาทมีแน่นอนครับทองคำงัวสองตัวมี ไก่หมูเป็ด ก็แล้วแต่สิเสริมไป หมูบางคนบ่กินงัวกินหมู บางคนบ่กินหมูกินงัวกินเป็ดกินไก่มีครับนะ เหล้าเบียร์ส่วนมากที่เบียร์เขาแต่งดองฝั่งลาวมีแต่เบียร์นะครับนะผมเคยไป นะครับนะ นะครับคันเขาเป็นพ่อฮ้าง สูงวัยห้าสิบปีเนี่ยพ่อฮ้างเยอะละของคนไทยเฮาเนี่ย <laughs> ทองคำเพิ่มอีก สองสลึงครับอย่างน้อยครับ หรือต่อรองหนึ่งสลึง นะครับนะ อันนี้มี สรุป ทองประมาณบาทห้าสิบอ่ะ เงินอีกหนึ่งแสน ซอยไฟเจ้าสาวอีกประมาณสามสี่หมื่นอ่ะ บ่เห็นบ่ใบสัญญาเขาน่ะ ที่เส้นในอ่าฝ่ายชายฝ่ายสาว อ่ามาเซ็นเป็นสักขีพยานเขาอ่านในใบนายบ้านอ่านเนี่ย ใบในเซ็นสัญญาเนี่ยมีค่าไขความปากค่าหยังอีบ่ฮู้ละล้านแปดแสนน่ะกีบ เป็นเงินไทยบ่ได้บ่ฮู้แล้วก็อีกสองล้านเป็นเงินไทยเงินลาวเป็นเงินไทยเท่าใดบ่ฮู้ เบ็ดเสร็จ ทองคำบาทห้าสิบตีไปเลย ประมาณหกหกหมื่นเนาะ ค่าดองแสนประมาณแสนหกค่าจัดงานนี่ตีไปเลยสองแสนบักเอาอ้าย <laughs> ลุงอันขาไปแต่งดองนะครับนะ บ่เกี่ยวกับค่าจดทะเบียนนะ ค่าจดทะเบียนห้าหกหมื่นน่ะฝั่งลาวอ่ะเดินเอกสารไปเวียงน่ะ เจ้าต้องมีเงินสามแสนขันไปแต่งฝั่งลาวนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ จังได๋ก็ประมาณนี้ ผมสอบถามมาคักแล้วครับนะ อ่า เราต้องหาเงินประมาณนี้ไปนะครับนะ เขาสิเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายสาวซิงๆ สาวสดกะซ่าง ประมาณนี้นะครับนะ ลูกสาวหล้าแฮงแต่งแพง เผลอๆ หกสิบ ล้าน ลูกสาวกกบ่เท่าใด ประเพณีลาวเป็นแนวนั้น ลูกสาวหล้าสิแพงกว่าลูกสาวกกนะครับนะ แล้วก็เจ้าต้องศึกษาประเพณีเขาไปให้ดีนะครับ บ่แม่นกระเด็นกระดอนตกโขงมา คันเข้าใจกันแล้วแต่งดองได้ครับนะ ให้เฮ็ดพาสปอร์ตมาให้ให้เจ้าสาวบัดนี้ หลายอย่างครับนะ ถ้าสิดีเอาเมียฝั่งไทยเฮาดีกว่า สิบ่เบิดหลายก็มีคนเอานะ แต่ว่ามันหายากครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เดี๋ยวเอาเมียฝั่งไทยก็หายากนะครับนะ สิไปหาเด็กน้อยจริงๆ อยู่ฝั่งลาวก็บ่ได้ครับนะ มันผิดข้อกฎหมายนะ บ่เห็นบ่ ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะ ต้องยินยอมจากผู้ปกครองนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เห็นบ่ นักมวยดังเป็นข่าวอยู่นั่น จักสิออกหัวกัวก้อยนะครับนะ กฎหมายไทยมันเคร่งครัดนะครับนะ พรากผู้เยาว์ พรากผ้า หลายอย่างครับ <coughs> ส่วนลาวบัดนี้ก็คงสิบ่มีหรอกมั้งครับ กฎหมายแนวนี้ เพราะว่าเห็นเป็นแม่ฮ้างแม่หม้าย มีแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับนะ สิบหก นะครับนะ เพราะฉะนั้น สรุป ผมบ่ได้ห้ามนะครับนะ ผมเพียงออกมาประกาศนิดๆ ว่าเบิ่งกันให้ดีแน่ สาวลาวอย่าต้มหนุ่มไทย หนุ่มไทยก็อย่าต้มสาวลาวนะครับนะ เข้าใจเข้าใจกันแล้วให้ยกขันหมากไปเลย เบิ่งกันดีๆ คือจั่งแอดฝั่งลาวเขาบอกน่ะ เวลาคุยกันให้เปิดโทรศัพท์คุยเลย บอกเลย เห็นรูปเห็นตัว ส่วนหลายหนุ่มไทยเป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายอยู่แล้วล่ะ ให้เขาเชื่อใจนะครับนะ ได้ยินข่าวว่าหลายคู่เนี่ยกำลังคุยกันทางโทรศัพท์ตอนนี้ กำลังหนุ่มไทยกำลังหาเงินแต่งดองอยู่ตอน หลายคู่นะครับนะ ผมสืบทราบมานะครับนะ เพราะว่าได้ซื้อโทรศัพท์ให้เขาหลายหลายเครื่องแล้ว โทรคุยกันอยู่ตอนนี้ ส่วนที่โอนเงินไประยะระยะ อย่างละพันสองพันกัน มันเป็นสินน้ำใจ ความสมัครใจนะครับ ความเสน่หา บ่มีปัญหาหรอกนะครับนะ แต่ว่าบาด คันคุยกันโดนหลายมื้อเข้าไปหลายเดือนหลายปี คุณก็โอนมื้อละสองเดือน เดือนพัน สองพัน สามพัน มันสิตกเข้าไปหลายนะครับนะ บางคนก็คุยถ่วงเวลาหาเงินค่าสินสอดนะครับนะ บางคนก็ส่งศึกษาคือผมศึกษาแล้วล่ะ ศึกษาเรื่องสินสอดค่าใช้จ่ายแล้วว่าเบิดเท่าใดนะครับ นะครับนะ บางคนก็ต้องหานะครับ แล้วมันบ่มีนะครับนะ เพราะว่าจะได้เมียเด็ก ครั้งหนึ่งในชีวิตอะ ความสุขบั้นปลายชีวิตมันก็ต้องทุ่มทุนสร้างนะครับนะ ส่วนที่ประสบความสำเร็จผิดหวังมาเท่าใดก็ก็ลองเบิ่งนะครับนะ บ่เสียน้อยก็เสียหลายนะครับนะ เพราะว่าก็เห็นหลายคู่แล้วก็บ่ประสบความสำเร็จจักคู่นี่นะ ปัญหามันก็ได้นะครับนะ นะครับ สรุปแล้วจริงๆบาดนี้ หนึ่ง เริ่มต้นเลย ที่ถามผมมาน่ะ มีเสียหยังแน่ก็หนึ่ง ตอนแรกกันเขา คันมักสาวในเฟซอะไรที่เขาเปิดโตออกมาน่ะ จ่ายเงินไปเลย สองสามร้อยหรือห้าร้อยผ่านแอป เขาสิเอาเฟซเอาไลน์ให้ เอาเฟซเอาไลน์ให้ถ้าสาวคนใดมีโทรศัพท์เดี๋ยวต้องลงทุนทุนโทรศัพท์ ที่ได้คุยกันได้เขาสะดวกเข้าใจ โทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับนะ มันยังสิเห็นตัวตนกันได้นะครับนะ สาม เตรียม ศึกษาประเพณีเขาให้พร้อม รวมถึงค่าสินสอดค่าดองนะครับนะ ค่าดองแบบ สี่สิบห้าสิบล้าน เขตเซโนสวรรณเขต กีบ ตีเป็นเงินไทยก็เจ็ดแปดหมื่น งัวสองโต สอยข้อตะคำหนึ่งบาทมีแน่นอนสอยนะ เป็นผู้ห้างก็เสริมกับผู้ใดเป็นห้างเขาปรับสอยหนักกระดึงหรือห้าสิบตังค์อีก นะครับนะบ่เสียบ่ได้ค่าจะเป็นผู้หมายอ่ะ เออประเภทเดียวเป็นแนวนี้นะ ไขความปอกความปากในในสมุดสัญญาภาษาลาวเขาเอิ้นปึ้ม ที่นายบ้านเขาจดเป็นสักขีพยานฝ่ายซ้ายฝ่ายยิ่ง ค่าสินสอดตัวนั้นค่าค่าใช้จ่ายตัวนั้นก็มีนะครับนะ ประเทศลาวนี่เขา แต่งงานกันนี่ ฝ่ายซ้ายนี่สิได้ซอยค่าฝ่ายยิ่งเนี่ยครับนะการจัดงานนะคือผมบอกผิดบอกถูกนะครับนะ กับกับคอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะว่าผมถามหมู่ผมคักแล้วมื้อนี้ ถามคนลาวคักแล้วมื้อนี้ถึงกล่าวมาเว้านี่นะครับนะ ถามคักแล้วนะครับนะ คันบ่ถามเขาบ่กล้ามาเว้าออกอากาศแบบนี้นะครับเดี๋ยวสิเป็นหน้าแตก อ่า สรุปแล้วอย่างน้อยนะอย่างน้อย สามแสน ค่าดองหนึ่งแสนตายโตแล้วครับลูกสาวหลายยังแพง ลูกสาวกกบ่เท่าใดประเภทนี้ก็เป็นแนวนั้นนะครับนะ แต่บ่จดทะเบียนแต่งแล้วบ่ได้นอนเฮือนเขาซ้ำ ต้องต้องมานอนโรงแรมหรือพาเมียเฮ็ดพาสปอร์ตเข้ามาเมืองไทยเลยนะครับนะ คันเขากล้าข้ามเข้ามานำเฮานะ แต่ว่า จุดนี้เนี่ยสาวลาวต้องระวังนะครับนะ ต้องศึกษาให้ดีนะครับต้องเบิ่งหนุ่มไทยดีบ่แม่นเขาไปแต่งดอกมาแสนสองแสนให้พาสปอร์ต มาแล้วเขาบ่ถิ่ม อยู่เมืองไทยก็แล้วห่าเด้ครับนะ งงขี้กันเด้ นะครับนะผมถึงบอกให้ดูกันดีๆซะก่อนนะครับนะ เบิ่งกันให้ให้ดีๆนะครับนะมันยังบ่พลาดท่าทั้งสองฝ่ายนะครับนะ นะสรุปแล้วก็บ่ได้ห้ามนะครับนะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่แบบว่าต้องระวังนะครับคำว่าระวังกับห้ามมันคนละประเด็นนะครับนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะขอบคุณครับ